หาด โกชิป นะคะ น้ำใสมากเลยอะแต่ว่าแอบร้อนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างหลังจะเป็น เรือผี <laughs> เรือผีสิง
วันนี้พาทุกคนไปที่เกาะช้างจังหวัดตราด ทริปนี้เรามาพักกันที่ Sylvan Koh Chang ค่ะ
นี่คือ reception นะคะ
สำหรับที่นี่ก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ เราต้องนั่งรถกอล์ฟไปยังที่พักของเรานะคะ อันนี้เราก็เลือกพักเป็นโซนตึกริมหาดค่ะ
ลงมาแล้ว
มาดูภายในห้องกัน
ตู้เสื้อผ้า
ราคาห้องนะคะก็จะอยู่ที่เสาร์อาทิตย์
แล้วก็มีแยกแบบนี้นะอันนี้จะใช้
3,580 นะคะส่วนวันธรรมดาก็ 3,080 บาท
แล้วก็มีแยก มองทะลุออกไปเป็นเตียงนอน กระเป๋าคู่ใจของเรา เตียงนอน ไม่มีอะไร นี่ผลไม้ ตู้เย็น น้ำเปล่าแก้ว ต้มน้ำประมาณนี้ แล้วก็วิวพระอาทิตย์ตกดินที่แบบโอ้ my god แสงจ้ามาก ระเบียงใหญ่ใช้ได้เลยนะคะเหมาะกับการ แคมป์ที่ระเบียงที่สุด
เย็นแล้วก็เดินลงไปเล่นที่ริมหาดค่ะ ตรงที่เดินลงไปก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาปรับปรุงร้านอาหารด้านล่างอยู่
เขาปรับปรุงอยู่
ดึกแล้วขี้เกียจขับรถออกไปหาอะไรกินก็สั่งอาหารที่โรงแรมมาเลยนะคะ รสชาติอร่อยมากๆ ใช้ได้เลย
อาบแล้วมากินอาหารเช้ากัน แต่ว่าเราจะต้องขึ้นลิฟต์ไปกินนะคะ บนนู้น <laughs>
และนี่คือลิฟท์ที่จะพาเราขึ้นไปยังห้องอาหารนะคะ ต้องบอกว่า โอ้โห อีลิฟต์นี่ใช้ความเร็วประมาณ 0.0000001 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็คือช้ามาก แต่ก็คือได้แบบชมวิวทิวทัศน์ทะเลยามเช้านะคะ จริงๆทางโรงแรมบอกว่าเรียกรถมารับก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คืออยากได้ feel แบบขึ้นลิฟต์ มันก็แอบเสียวอยู่นะแก คือมันแบบว่าสูงมาก และระดับความสูงจากหาดไปยังห้องอาหารเนี่ย คือมันสูงจริงๆอะ เสียว อ่ะ และแล้วเราก็ถึงห้องอาหารกันแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ โอ้โห เกือบ 10 นาทีเลยนะ ซึ่งในห้องอาหาร อาหารก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารหรั่งก็มีครบนะ
เออสลัดบาร์ เขาทำ ขนมปัง
นี่ก็ได้ข้าวผัดต้มจืดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมากินนะคะ พร้อมกับวิวทะเลด้านบนสวยๆแบบนี้เลย กินเสร็จแล้วก็นั่งลิฟต์ลงมาที่ห้องพักค่ะ แล้วก็เดินทางไปกินหมึกซาซิมิ ก็จะมีคลิปแยกของหมึกซาซิมิอยู่นะคะ เข้าไปดูกันได้เลย ร้านพอตัวค่ะ ซึ่งภายในที่พักของเราก็จะมีพูลบาร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบเล่น มีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลย ถ้ามากับเพื่อนฝูงเนี่ยก็คือแบบสนุกมาก
เช้าวันที่3หากาแฟกินก่อน 11:30แล้ว
หลังจากที่ตามหา Specialty Coffee นะคะ เราก็มาได้ร้านนี้ค่ะ Fix Cafe นะคะ จะบอกว่าเลือกร้านถูกมาก พี่เจ้าของร้านเป็นเด็กหงส์ค่ะ คุยกันเพลินเลยนะคะ และที่สำคัญกาแฟที่นี่คืออร่อยมาก บรรยากาศคือดี ดูสิฝรั่งลงไปนอนกับพื้นไม้แบบนี้เลยนะคะ มันชิลมาก
โอ้ยอยากเล่นน่ะ นี่หน้าแคมป์นะ เราไม่ได้เอาของแคมป์มา
แล้วเราก็เดินทางกันต่อไปยัง Ghost Ship Beach นะคะอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมร้าง
ใช่ด้านหน้า
โรงแรมผีสิงนะคะ ที่จะเป็นรูปเรือใหญ่แบบนี้เลย เสียค่าเข้าไปคนละ100จ้ะ แต่ว่าดูได้แค่ภายนอกนะจ๊ะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาปิดปรับปรุงอยู่เนาะ
โกชี
จริงๆบริเวณที่เสียค่าเข้ามามันทะลุออกไปที่น้ำตกได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราไม่พอเนาะ เราจะไปกินหมึกซาซิมิอีกวันหนึ่งจ้า ก็เลยจะต้องรีบไปนะคะ ไม่ได้แวะไปที่น้ำตกเลย แล้วก็เดินมาที่ชายหาดนะจ๊ะ
เรามาตรง หาด Ghost Ship นะคะ น้ำใสมากเลยอะ ตรงนี้ แต่ว่าแอบร้อนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างหลังจะเป็น เรือผี <laughs> เรือผีสิง
ไปวันที่2มาซ้ำต่อจ้า ไม่อร่อยได้ไงถามก่อน
อ้าว
อ่านบ้าง
เมนูพิเศษจากร้านพอตัวนะคะ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณ คนจะได้กินต้อง pre-order เท่านั้น
โอ้โห สุดยอด
ครับไม่ได้ทำขายแบบวางขายหน้าร้าน
โอ้ยขอบคุณครับ
โอเค
ต้องจัดต้องจัด
ห่อหมกปลาน้ำดอกไม้นะคะ
อาจจะเป็น
นี่ หมกปลาน้ำดอกไม้
เออลองดูดิ
อร่อยจริง Walk in มาไม่ได้กินนะคะ ต้องหอกมา นะคะ ก็เป็นอีก รีสอร์ทหนึ่งที่อยู่ข้างๆ Sylvan นะคะ จะชื่อสยามเบย์นะ อันนี้คือละ 1,800 บาท นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้
พอดีมาเช่าให้เพื่อนนอนนะคะ ใกล้ๆกัน
1,800 บาท ใหม่ใช้ได้เลย นี่ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ออกมา จะเป็นหาดเลย